องค์ชายรองชาคิดคือสื่อผมอยู่ในเรื่อง ลูกเจ้าเมืองผู้สูงสันบารมีลือกระชอน ตอนนี้ชาคิดเท่าเป็นวัยรุ่นหุ่นขนอง ชาคิดราชโอรสของเจ้าเสด็จพ่อสันพิษและเสด็จแม่การทอง มีพี่น้องนั้นก็คือเจ้าพี่กฤษดา แต่ในขณะนี้เกิดความสงสัยความบ่พอใจหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะมีความรู้สึกว่าพ่อกับแม่ฮักลูกบ่ทอกันโทเอ้ย
โอ้ว่าเป็นตาเล่ตนแท้ องค์ชาย ผมเป็นโตใดก่อน
นะ
ผมเลยเป็นโตใด
เจ้าเป็นสหาย
ผมเป็นมิตรสหาย
หรือว่าเพื่อนสาวนั่นเอง
อ๋อ
ใส่เลย
ขอถวายบังคมองค์ชายร่องชาดิษเพคะ
คือถวาย คือถวายบังคมผู้เดียว
ฮะ อ๋อขอถวายบังคมองค์หญิงทั้งสองเพคะ
แต่ว่า องค์ชายองค์ชาย
องค์หญิงจังไหนเดี๋ยวนี้
องค์ชายองค์ชาย
โอ้ย
ฮะ
องค์ชาย
อันสุดสีสมๆทั้งพี่สิเป็นองค์ชายอยู่ไม่บึง แต่ว่าสุดสีเขียวๆทั้งนั้นองค์หญิงแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อัน
เอาสูมาน้ำกันตี
มาน้ำกัน
โอ้เลยรู้ตี
ผู้ฮอดฉายากันยังมาแม่บัว
ฉายาว่าที่ไหน
สองคนนี่สิตั้งฉายาให้ไหม
อหย่าง
ฟังทางสุดสีเขียวๆพระเอกหนุ่มควายท่อแขนแมนจักรพันธ์ ฟังทางสุดสีสมๆอะไรมันยังสิคือเหรอ พระเอกหนุ่มค่อยหน่อยบอยศิริชัย
อันผู้เบาแป๊บๆอยู่เนี่ยมาคือมวยปั๊มเท
ว้าย
อันคือว่าจังไหนน่ะไอพีช
ว้ายอย่ามาให้คิดต่อพ่อลุง
โอ้
เห็นว่ากระไดอันนี้เตี๋ย
ค่ะ
ซื้อแม่เขียวเบื้องยาโสค่ะ
อ๋อเขียว
จ๋า
เขียวคือเท่านี่บ่
อุ้ยอันนั้นมันก็แนวกินเลยอันนี้มันมาเป็นแนวกิน
โอ้เหรอ
นี่สหาย เดี๋ยวนี้เราเกิดความบ่สบายใจบ่พอใจ เรามีความรู้สึกว่าพ่อกับแม่นี่ฮักลูกบ่ทอกัน มุ่งสังเกตบ่มึง
มึงก็ไผ่บาดเนี่ย ไอ้บักอันนี้ทั้งการแจ้งแก้เถอะบาดเนี่ยมึงถูกกับไผ่บาด โอ้ยจะแต่จมดีหลายเดี๋ยวเขาจะเอิ้นโปกเกียบนะ
แม่นหยังละโปกเกียบอ่ะ
กระเทยน้อย
อ้าว เว่าเรื่องกระเทยหน่อยมื้อนี้สาวประเภทสองมมสไปทางใดน้อโปกเกียบมมสเอิ้นออกมาแม่บึงสงสัยราคาตก
มุดปงทางไหนเนาะบาทนี่เนาะออกมานะคะโปกเกียบทั้งหลายวันนี้สวยสาวขาวใสกระชับจากภายในสู่ภายนอกมาวันนี้ขอให้มีความสุขมีความสุขสดชื่นและลื่นตูดนะคะ กราบเรียนเชิญคุณกระเทยที่อยู่ในมุมมืดนะคะขอความกรุณาออกมาไฟแก้งมาโชว์ตัวสิคะโชว์ความสวยความงามกระเทยนี่เป็นสีสันของงานเทพบุตรเทวดาส่งลงมาเกิดประดับโลกไผ่บุญบ่หลายบ่ได้เป็นกระเทยบ้านไหนบ่มีกระเทยบ้านนั่นบ่เจริญหมอลำคณะไหนหัวหน้าบ่เป็นกระเทยคณะนั่นบ่ดังเลย เอาขอเสียงกระเทยหน่อยจ้า
เออ
โอ้มาเสียงไง
หัวหน้าบอยเราเป็นผู้ชายอยู่คือดังแต่สัน
ฮะ
หัวหน้าบอยก็เป็นผู้ชายเราคือดังแต่สัน
เอาเล่ากับเป็นผู้ใช้หลายเจ้าว่าเล่าดังลื่นบ้านลื่นเมี่ยงเพิ่น โอ้
ราชครูเทพมุนียี่วาก็เช่นเดียวกันอยู่พร้อมเพียงเฮียงนาหากบ่มีพวกเจ้าทั้งสองอยู่เคียงข้างเราคงจะขาดความอบอุ่นไปมากกว่านี้
นะคะ
ขอเดชะหม่อมฉันเบิ่งสีหน้าสีตาผมคือจังบ่เสือบ่มีเรื่องใหญ่น้อพระเจ้าค่ะพระ
เราจะไปมีความสุขได้จังไหนคิดทบทวนเบิ่งคักแล้วตั้งแต่เกิดได้ไงมาเหตุหยังทำหยังผิดหูผิดตาพอกับแม่ไปเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างแต่ต่างจากเจ้าพี่กฤษดาผู้เป็นอายพ่อแม่เอาอกเอาใจและก็พร้อมที่จะมอบทุกอย่างให้อีกว่ากี่วันมันจะได้ขึ้นครองเมืองเป็นกษัตริย์เราบอกคำเดียวเลยว่าเราบ่ปลื้มเว้ย
แสดงว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ หักลูกบ่ทอกันใช่ไหม
บ่มีความยุติธรรมเลย
ธรรมดาละองค์ชาย องค์ชายว่าเป็นลูกของพระบีสีการทอง
อ้าว
แต่องค์ชายชาคิดเป็นลูกของสนมเอกกัลยาที่เสียชีวิตไปแล้วพระองค์เป็นลูกเมียน้อยเพิ่นเลยบ่ฮักพระเจ้าค่ะ
หมายความว่าเราเป็นลูกแม่น้อยเป็นลูกนางสนมคนหนึ่งเท่านั้น
พระเจ้าค่ะ
แล้วแม่ของเราก็ได้ตายไปแล้วราชครู
พระเจ้าค่ะ
แม่ของเราเป็นอย่างจังตายเหรอ
ความจริงแล้วก็คือมเหสีก้านทองเป็นคนตัดสั่งให้ประหารชีวิตพระเจ้าค่ะพระองค์
นี่หมายความว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าไม่เหสีการทองนั่นคือแม่แท้ที่จริงแล้วนางคือฆาตกรที่ฆ่าแม่ของเรา
ถูกต้อง
เราจะถือว่าเป็นความแค้นที่เราจะต้องหาโอกาสสะสางยี่บ่าเอ้ย
เพคะองค์ชาย
สหายเจ้าก็คือกัน ให้พวกเจ้ารวมหัวกันวางแผนเพื่อกำจัดเจ้าพี่กฤษดา บักกฤษดามันเป็นอายคนละแม่กับเราฆ่าให้มันตายก่อนมันจะได้ขึ้นครองเมืองเป็นกษัตริย์เร็ว
องค์ชายเพคะภาษาเรื่องแค่นี้อย่าคิดยากให้หนักใจ ในสมองยี่หวาสิซอยวางแผนได้แต่ถ้าหากว่าแผนการของยี่หวาซอยองค์ชายสำเร็จแล้วล่ะก็ องค์ชายต้องสัญญานะเพคะถ้ายี่หวาต้องการจะได้อย่างองค์ชายต้องให้ได้ทุกอย่างนะเพคะ
อ่าให้
หม่อมฉันคือกันพะยะค่ะ ต้องการคือกันถ้าการว่าได้แล้วองค์ชายต้องมอบให้หม่อมฉันอย่างหนึ่งเด้อพะยะค่ะ
ให้พวกเจ้าลองเว่าแผนการจะลองเบิ่งคันสำเร็จลุล่วงหากสำเร็จดีแล้วมีรางวัลให้อย่างงาม
องค์ชายเอ้ยภาษาเรื่องแค่นี้อย่ามาคิดให้หนักใจ ในสมองยี่ว่าว่ามันคำบรรยาเลย เพทุบายก็รอเอาให้คนหลงเสือ ไปกราบทูลพระบาทเจ้าให้จัดสร้างมาคู่เมือง เสียงสะเฮืองว่าสร้างเผือกงานิน นายพันเวียนมากราบทูลจนตาตั้ง ขันพระองค์ฟังแล้วต้องสนใจสร้างใหญ่ ไว้คู่เมืองคู่บ้าน แผนการหล่อ พอพญา ยนี่น้อ ถ้าพวกได้ฟังแล้วต้องใส่ลูกทั้งสองคนไปจับเอาคุณชะโลเพือกงานินนั้นองค์ชายลองจัดการขากิษดาองค์ชายใหญ่แล้วกลับขึ้นสู่บ้านมาขึ้นนางนครจะไหนล่ะเพคะ
หมายก็ว่า ให้พวกเราหมดทุกคนนี่รวมหัวกันอุปโลกว่ามีสร้างเผือกหน้าสีดำอยู่กลางป่า
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
หลอกบักกิสดาให้มันเป็นผู้ออกไปหาจับสร้าง ได้โอกาสเหยียบข้อมันทิ่มใส่ตมเลยแม่นบอ
แม่ล่ะเพคะองค์ชาย
<laughs> ฟังแผนการของเจ้าแล้วก็ดูมีเขาทาง มันต้องมีความหวังเพราะว่ามันบ่มีสร้าง จึงจะหาทางล่อล้างสมองเสด็จพอตีบทบาทให้เข้มข้นตีบทบาทให้เข้มข้นเพื่อปองขาพี่ชาย
ปาดปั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 ดปาด
<laughs>
นิทานเรื่องนี้ต้องเข้มข้นแท้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนตัวมาร่วมกันแล้ว
อ้าวผู้ใดสัวจังสิวางสั้น
ยืนอมลิ้นหัวเหลี่ยมยาบยาบอยู่เท่านี้ละโคตรชั่วเลย
เว้าดีๆเด้อ
เดี๋ยวก่อนองค์ชาย
เออ
ว่าอยู่นี่ว่าเป็นทีมพระเอกดีพะยะค่ะ
อันนี้เป็นตัวไล่เป็นดาว้ไล่
โอ ยพลาดแล้วแมนจักรพันธ์
มึงขึ้นมาผิดฉาก
บอกว่าออกมาว่าเป็นพระเอกมันว่าแมนตัว
โตโกงชัดๆเลยซัว
ฉากคนสัวได้นี่
โคตรซัวเลย
เอาสัวกับสัวสนะมีลูกพี่พาสัว
อย่าจะ อย่าจะแปลกใจหลายว่านาล่ำเรื่องจากของปีหน้าจากของกระโกงเบิดปีคือกันนั่นล่ะ
อ้าวหมายก็ว่า พวกเราจะต้องวางแผนหลอกล่อบักกิสดามันออกจากเมืองได้โอกาสปาดคอมันทิ่มบึงไปน้ำฉันเด้อ
จ้าหนูสิไปน้ำพี่นี่ละ
<laughs> เอาไป เดี๋ยว
ขอบคุณมาลัยสวยๆนะครับจากทีมแม่แหกบ้านแม่แล้วก็พี่เต้ยผมใส บ้านแฟนคลับเอบีบ้านหมอลำใจเกินร้อยทุกคนเด้อ
ฝากหมอลำขวัญใจแฟนๆไปทำในเด้อพี่น้องเด้อ ทางไล่สด พี่น้องเบิ้งอยู่หน้าเวที มีกฐินผับปาอย่าลืมขึ้นฮอดหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับลูกระเบียบวาทศิลป์ลำเลืองตะกอนน้ำลำขอนแก่นคือกันกับหมอลำใจเกินร้อย
ครับผม
ขอโทษที่ตัว และเคยตัวเลวไหล